ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม อุปกรณ์อยู่ได้นานกี่ปีครับ ก็จากข้อมูลทางการแพทย์แล้วก็จากงานวิจัยนะครับ ค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15-20 ปี แต่ก็มีคนไข้หลายกลุ่มเหมือนกันที่สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่านั้นครับ ด้วยเหตุผลที่อยู่ได้นาน เพราะว่าในปัจจุบันได้มีการพัฒนาไปมากทั้งตัววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ รวมไปถึงเทคนิคในการผ่าตัดทำให้การวางอุปกรณ์ในข้อเข่าคนไข้มีความเสถียรแล้วก็มีความแม่นยำที่ค่อนข้างมากทำให้อายุการใช้งานค่อนข้างยาวนานเพิ่มมากขึ้นกว่าในสมัยอดีต รวมไปถึงก็ยังมีปัจจัยอื่นๆ จากคนไข้ที่ส่งผลต่ออายุการใช้งานของตัวข้อเข่าเทียมด้วย เช่น 1. การคุมน้ำหนักตัว 2. การระมัดระวังในการใช้งานไม่ไปใช้หนักจนเกินไป 3. การฝึกบริหารกายภาพกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรง สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถช่วยยืดอายุของข้อเข่าเทียมให้ได้ยาวนานมากขึ้นได้ครับ สรุปคือผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15-20 ปี หรืออาจจะยาวนานกว่านั้นได้ ถ้าดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็ใช้งานอย่างเหมาะสมครับ